สำหรับคลิปวิดีโอนี้ทุกคนนะครับเราจะพาทุกคนมาหาเงินเข้าบัญชีของ truemoney wallet นะครับจากแอป truemoney wallet นะครับเป็นกิจกรรมใหม่ล่าสุดเลยทุกคนนะของแอปพลิเคชัน truemoney wallet มีชื่อว่า Hunter Box นะครับซึ่งนะครับตรงนี้นะมีเงื่อนไขอะไรบ้าง แล้วก็มี การเล่นกิจกรรมนี้ด้วยการทำอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปรับชมในคลิปนี้กันเลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเลยเข้าสู่channel ของ ANC Studio นะครับ วันนี้ทุกคนนะครับผมนะวันที่ 27 นะครับ เดือนกรกฎาคมนะ ตอนเช้าเลยทุกคนนะวันนี้ก็เปิดแอป truemoney wallet มา แล้วก็ มีกิจกรรมมาใหม่นะครับนี่ทุกคนนะกิจกรรมมาใหม่ของเขานั้น ก็คือเป็นกิจกรรมเกี่ยวกับHunter Box นั่นเองทุกคนนะ ก็เดี๋ยวเรานับมาดูข้างล่างทุกคนนะ ส่วนใหญ่นะครับกิจกรรมของ truemoney wallet นั่นก็คือจะอยู่ข้างล่างนี้ทุกคนนะ ก็เล่นมาทุกคน ล่างสุดนะเราก็เล่นมาทุกคน ถ้าหากว่ามันไม่อยู่ตรงนี้ทุกคนนะคือมันไม่เห็นนะเมื่อกี้มันเป็น banner นะเราก็ไปหาต่อได้นะครับ เดี๋ยวผมไปหาแป๊บหนึ่งนะครับที่ ข้างบนนี้ มีหรือเปล่าประกาศ นี่ทุกคนนะ เปิดกล่องสุ่มนะครับลุ้นรับ 10,000 coin นะครับ กดเข้าไปเลยนะ เรามาดูกันว่ากิจกรรมนี้ต้องทำยังไงบ้าง เมื่อเรากดเข้ามาแล้วนะครับ นี่ทุกคนนะ truemoney wallet นะครับโอ้ ตอนนี้ผมมีอยู่ที่ 14 coin แสดงว่า โอ้ เสียดายมากทุกคนนะ เมื่อวานก็คือว่าผมมี coin เยอะอยู่นะ แล้วก็ coin นั้นก็คือผมไปแลกเป็นเงินทุกคนนะ ซึ่งก็คือว่าเราจะใช้ coin นี้จากไหนนะครับเดี๋ยวเรากดตรงนี้นะ อันนี้คือตรงนี้ก็คือเป็นบล็อกนะ แล้วก็เป็น truemoney coin ของเรามีอยู่กี่ coin นะครับ แล้วก็เริ่มสุ่มนะครับแล้วก็คุณเล่นได้ 3 ครั้งต่อสัปดาห์ที่เขาเขียนนะแล้วก็ประวัติการเล่น Collection ใช้ coin แลกรางวัลนะครับ แล้วก็ข้อกำหนดแล้วก็เงื่อนไข มาดูข้อกำหนดแล้วก็เงื่อนไขก่อนนะครับเขาเขียนไว้ว่ารายการส่งเสริมการขายนี้ Hunter Box เปิดกล่องล่า1ล้าน100 ล้าน coin นะครับ100 ล้าน coin ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเท่ากับกี่บาทนะตรงนี้ทุกคนนะ ระยะเวลาก็คือ 15 coin นะเท่ากับ 1 บาททุกคนนะ แต่นี่คือ 100 ล้าน coin เนาะ ระยะเวลาของรายการส่งเสริมการขายนี้ก็ตั้งแต่วันที่ 26 กรกฎาคม 2567 จนถึงวันที่ 31 สิงหาคม 2567 นะครับวิธีการเข้าร่วมรายการส่งเสริมการขายก็คือ 1. ผู้เข้าร่วมรายการส่งเสริมการขายจะต้องมีบัญชี truemoney ของตัวเองใครที่ยังไม่มีบัญชี truemoney ของตัวเองนะ ก็เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ สมัครสมาชิกหรือดาวน์โหลดแอป truemoney wallet นะ คุณก็ไปสมัครสมาชิกได้เลยนะครับ แล้วก็ ต้องมี True Money Coin ขั้นต่ำ5 coin ด้วยกันดีที่ผมมีอยู่ที่ 14 coin นะเดี๋ยวผมจะให้ดูด้วยว่าเราต้องหา coin จากไหนนะครับ 2. ผู้เข้าร่วมรายการส่งเสริมการขายจะต้องเข้าไปที่แอปพลิเคชัน True Money แล้วเลือกไอคอนหรือแบนเนอร์ของรายการส่งเสริมการขายที่มีชื่อว่า Hunter Box นะครับ เปิดกล่องล่า 100 ล้าน coin เพื่อเข้าสู่หน้าหลักของรายการส่งเสริมการขายก่อนเป็นลำดับแรกนะครับ ข้อ 3 ก็คือผู้เข้าร่วมรายการส่งเสริมการขายทำกิจกรรมเล่นเกมตามขั้นตอนดังต่อไปนี้ 3.1 กดปุ่มเริ่มสุ่มนะครับ เพื่อเลือกใช้ truemoney Coin ของตนเอง เพื่อเริ่มเล่นกิจกรรมโดยมี 3 ตัวเลือกคือ 5 coin 20 coin และ 100 coin ด้วยกัน นอกจากนั้นกดปุ่มยืนยันเพื่อเข้าร่วมเล่นกิจกรรมนะครับ 3.2 ผู้เข้าร่วมส่งเสริมการขายจะเข้าหน้ากิจกรรมเพื่อเลือกกล่อง โดยจะปรากฏเครื่องคีบกล่อง6กล่องนะกล่อง6นะ กล่องจำนวนกล่อง6กล่องจำนวน coin ที่มีโอกาสได้รับในแต่ละกล่อง และปุ่มสีส้มที่มีไอคอนที่ขีบกล่องนะครับ 3.3 ผู้เข้าร่วมรายการส่งเสริมการขายกดปุ่มสีส้มที่มีไอคอนที่ขีบ หลังจากนั้นกล่องทั้ง 6 กล่องจะสลับตำแหน่งกันแบบสุ่มจากนั้นกล่องจะหยุดหมุนแล้วที่ขีบลงมาจับกล่องที่อยู่ตรงกลางของหน้าจอกล่องที่ถูกเลือกจะมีออร่าวงกลมอยู่ใต้กล่องนะครับ 3.4 นะครับ จากนั้นนะครับจะมีแอนิเมชันนะครับเปิดกล่องและแสดงผลลัพธ์ของการสุ่มโดยจะขึ้นแสดงตัวละครและแสดงจำนวนของ truemoney Coin ที่ผู้เข้าร่วมส่งเสริมการขายได้รับบนหน้าจอเนาะ 3.5 ผู้เข้าร่วมรายการส่งเสริมการขายสามารถนำ truemoney Coin มาเล่นกิจกรรมใหม่ครั้งหนึ่ง หรือนำ truemoney Coin ที่ได้รับแลกเปลี่ยนเป็นของรางวัลอื่นๆ ซึ่งสามารถเข้าดูได้ที่ปุ่มใช้ coin แลกรางวัลนะครับ แล้วก็ข้อ 4 นะครับเขาว่าจำกัดจำนวนสิทธิ์ในการเล่นกิจกรรมสูงสุด 3 ครั้งต่อสัปดาห์ ทั้งนี้สิทธิ์ในการเล่นกิจกรรมของผู้เข้าร่วมรายการส่งเสริมการขายจะเท่ากับ 3 สิทธิ์ใหม่ในทุกๆวันนะครับ วันจันทร์เวลาตั้งแต่เที่ยงคืนนะครับ และก็จะไม่สามารถเก็บสะสมได้ ตัวอย่างเช่น หากสัปดาห์แรกผู้ร่วมรายการส่งเสริมการขายใช้ไป 2 สิทธิ์นะก็คือ 2 สิทธิ์นะเหลือ 1 สิทธิ์นะเมื่อถึงวันจันทร์ในสัปดาห์ถัดไป สิทธิ์คงเหลือที่มีเท่ากับ 30 นั่นเองนะครับ ก็คือมันก็จะ refresh ใหม่นั่นเองตรงนี้นะครับผม ต่อที่ 2 นะกิจกรรม Cap and Share มันจะมีกิจกรรมเมื่อกี้ให้เราแคปหน้าจอแล้วก็แชร์นะครับเขาเขียนไว้ว่าเมื่อผู้เข้าร่วมรายการส่งเสริมการขายเล่นเกมจบแล้ว แล้วก็หน้าจอจะแสดงผลภาพของรางวัลที่ผู้เข้าร่วมรายการส่งเสริมการขายจะได้รับรางวัลพร้อมทั้งแสดงเลขที่อ้างอิงเพื่อใช้ในการจับรางวัล ข้อ 1 นะครับ ผู้เข้าร่วมรายการส่งเสริมการขายทำการ capture หน้าจอที่แสดงผลของรางวัลที่ผู้เข้าร่วมรายการส่งเสริมการขายจะได้รับรางวัล ภาพหน้าจอดังกล่าวต้องแสดงเลขที่อ้างอิงชัดเจนตรงนี้นะครับ ต้องแสดงให้ชัดเจนเลขที่อ้างอิงเนาะ ข้อ 2 ผู้เข้าร่วมรายการส่งเสริมการขายทำการแชร์ภาพที่ได้บันทึกไว้ดังกล่าว ลงบน Facebook หรือ X ของตัวเองนะครับ โดยตั้งสถานะการแชร์เป็นแบบสาธารณะ Publish นะ พร้อมทั้งพิมพ์ข้อความและใส่ #TrueMoney แจก coin นะครับ อันนี้อย่าลืมใส่ #ด้วยนะครับ ข้อ 3 บริษัทจะทำการสุ่มคัดเลือกผู้โชคดีที่มีสิทธิ์ได้รับรางวัลต่อที่ 2 นะครับ โดยจะประกาศรายชื่อผู้ที่มีสิทธิ์ได้รับรางวัลของแต่ละสัปดาห์ทั้งหมด 5 รอบ โดยจะประกาศรายชื่อผู้โชคดีแล้วก็ รอบ1นะรอบละ 1 รางวัลผ่านทาง Facebook นะครับTrueMoney ตรงนี้ทุกคนนะตามวันเวลาดังนี้นะครับ อันนี้คือตามวันเวลาที่เขาจะอันนั้นให้เนาะโอ้โหมีเยอะมากรายละเอียดทุกคนนะ งั้นผมขออ่านไม่หมดแล้วกันคุณผู้ชมไปอ่านต่อได้เลยตรงนี้ทุกคนนะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่า อันนี้คือ coin ของเราที่เรามีอยู่นะ coin หาได้จากไหนถ้าใครได้ดูคลิปเมื่อวานเกี่ยวกับการ รับเงินคืนที่เราไปซื้อของในเซเว่นนะคุณก็จะรู้ว่า coin หาจากไหนบ้างเนาะ แล้วก็เราสามารถสุ่มได้ 3 ครั้งต่อสัปดาห์นะครับ สมมติว่าเราสุ่ม วันจันทร์นะแล้วก็วันจันทร์หน้ามันก็จะ refresh ใหม่ นะครับ วันจันทร์เราสุ่มไป 3 ครั้งแล้ว เราต้องรอวันจันทร์หน้าต่อนะครับตรงนี้เนาะอันนี้คือประวัติการเล่นนะครับผมนะกดที่ประวัติการเล่นเราก็ไม่เคยเล่นมาก่อนนะครับ ก็ยังไม่มีประวัตินะ และ collection นะครับก็คือว่า collection นี้คือถ้าเรานับรางวัลพิเศษนะ 8,888 coin เมื่อสะสมครบ 6 ตัวละครนะจะมีตัวละครมั่งมี ตัวละครสมบูรณ์ ตัวละครการไกล ตัวละครอำนาจ ตัวละครรุ่งเรือง แล้วก็ Secret นะครับผมนะ โอเค แล้วก็ต่อมาคือใช้ coin แลกรางวัลนะครับ มาดูกันว่ามีรางวัลอะไรบ้างนะครับ ก็เอาอันนี้ก็คือเป็นรางวัลที่เราจะแลกทุกคนก็คือเป็นในส่วนของ อันนี้สมาร์ทโฟนนะ ใช้ 5 coin ลุ้น iPhone 55 Pro แล้วก็ใช้ 5 coin ลุ้นทองคำ1บาทนะครับ อันนี้คือสิทธิ์ที่เราจะแลกของรางวัลก็มีแค่ 2 รางวัลนี้เองเท่านั้นนะตอนนี้นะวันข้างหน้าอาจจะมีการเพิ่มหรือลดก็เต็มเป็นไปตามที่บริษัทกำหนดไว้นะครับ หรือถ้าเราจะแลกเป็นเงินก็ 15 coin เท่ากับ 1 บาทนะที่ผมสอนเมื่อวานเนาะที่ผมทำคลิปวันคือแลกผมแลกไป 75 coin โอ้เสียดายมากถ้ามีกิจกรรมนี้เข้ามาเร็วเนาะก็ได้ไป 5 บาททุกคนก็ได้ทราบแล้วถ้าทุกคนไปดูก็ย้อนกลับไปดูได้เนาะสูงสุดอยู่ด้วยกัน 100 บาทนะครับผมนะ หรือเราจะแลกเป็นคูปองนะครับ ก็เป็นอาหารหรือไปช้อปปิ้งก็ได้เหมือนกันตรงนี้นะครับโอเค เดี๋ยวเรานับไปทำการสุ่มดีกว่าเนาะก็กดสุ่มเลยนะครับ นี่ทุกคนนะเขาบอกว่า เลือกใช้ truemoney Coin ที่คุณมีเพื่อเปิดกล่องสุ่มของคุณนะก็ผมจะเลือกเป็น5 coin แล้วกันนะเพราะว่าผมไม่มีนะ20 coin นะมันจะมี5 coin 20 coin แล้วก็100 coin เนาะ5 coin ก็ ลุ้นรับสูงสุดอยู่ด้วยกัน50 coin แล้วก็ 20 coin ก็ลุ้นรับสูงสุดอยู่ที่300 coin แล้วก็100 coin ลุ้นรับสูงสุดอยู่ที่ 10,000 coin นะกดที่5 coin แล้วกันตรงนี้แล้วก็กดยืนยันไปนะครับกดยืนยันตรงนี้เลยนะปั๊บเลย นี่ทุกคนนะ เราต้องขีบนะทุกคนนะก็คือ ขีบตรงนี้ทุกคนนะก็คือ อันนี้ต้องทำยังไงอ่ะ มันเล่นได้ไหมมันเล่นไม่ได้เหรอ เดี๋ยวผมจะกดตรงนี้ไปนะครับอ๋อมันอ๋อเราเล่นไม่ได้มันจะขีบอัตโนมัติเรากดแล้วก็มันหมุนไปทุกคนนะดูสิมันขีบได้อะไรเอ่ยทุกคน ปาร์ตทุกคนนะอันนี้ได้กล่องนี้ทุกคนนะ เปิดได้มาอยู่ที่ได้มาอะไรเอ่ยทุกคน ลุ้นกันมากได้มา3 coin ทุกคนนะ โอ้เมื่อกี้เราลงทุนไปก็เรียกว่าเป็นลงทุนแล้วนะคือเราใช้5 coin แล้วก็เราเปิดมาขีบได้3 coin ทุกคนตรงนี้นะครับแล้วก็ที่เขาบอกว่าให้เราแคปหน้าจอนะแล้วก็ลุ้นนะครับในส่วนของรางวัล 5,000 coin ตรงนี้ทุกคนแล้วก็ไปโพสต์ที่ Facebook แล้วก็ X นะอย่าให้มี Trans ID ตรงนี้ด้วยนะครับไม่งั้นเขาจะไอ้นั่นไม่ได้เนาะก็กดดาวน์โหลดก็ได้เหมือนกันนะครับนี่คือ เราดาวน์โหลดมาแล้วคือเป็นการ์ดของ การไกลนั่นเองนะครับผมนะอันนี้คือคอลเลคชันของผมนะก็จะมีในส่วนของอันนี้และทุกคนคือการไกลเดี๋ยวเราไปทำการสุ่มต่อนะครับในส่วนของต่อที่2นะก็คือผมมีอีก1สุ่มที่ผมสามารถสุ่มได้นะครับแล้วก็กดยืนยันไปเลยนะครับ นี่ทุกคนนะเดี๋ยวขออนุญาตแคปหน้าจอหน่อยทุกคนนะเป็นทำเป็นภาพหน้าปกคลิปทุกคน โอเคนะครับทำนี้ละตรงนี้ทุกคนนะก็เดี๋ยวผมก็จะทำการสุ่มอีกครั้งหนึ่งนะครับดูซิว่าครั้งนี้จะได้ไปเท่าไหร่นะครับจะเกลือหรือเปล่าเมื่อกี้เกลือเนาะขาดไป2 coin ด้วยกันเมื่อกี้นะครับ ครั้งนี้ได้มาเท่าไหร่เอ่ยทุกคน ปาร์ตปาร์ตปาร์ตได้มาเท่าไหร่ได้มา1 coin ทุกคนโอ้โห1 coin ทุกคนโอ้โห เดี๋ยวมาดูกันผมมีอีก8 coin เดี๋ยวมาเล่นอีกครั้งหนึ่งนะครับ โคตรเกลือเลยทุกคนตอนนี้ผมเล่นประมาณตอนเช้าทุกคนนะ ซึ่งเราไม่แน่ใจเหมือนกันว่าช่วงเวลาไหนที่มันจะสามารถได้รับเยอะที่สุดนะครับผม มาลุ้นกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ได้มาเท่าไหร่กันนะครับเมื่อกี้ผมลืมดูว่าผมได้คอลเลคชันอะไรเมื่อกี้ที่เป็น1 coin นะ เดี๋ยวดูอันนี้นับได้คอลเลคชันอะไรเอ่ย ขออีก2 coin ก็พอนะจะได้เล่นโอ้1 coin ทุกคนนะก็ไม่มีโอกาสเล่นเลยทุกคนเพราะผมมีอยู่ที่4 coin นะอันนี้ได้มาเป็นรุ่งเรืองทุกคนนะโอเคตอนนี้คอลเลคชันของผมก็มี อำนาจแล้วก็การไกลแล้วก็ อันนี้คือรุ่งเรืองนะครับยังเหลืออีกมั่งมีแล้วก็มั่งมีแล้วก็สมบูรณ์แล้วก็ secret นะครับที่ยังขาดหายไปทุกคนนะก็ ถ้าเรานะครับ สะสมครบแล้วก็มากดรับรางวัลตรงนี้ได้ทุกคนนะเปิดกล่องล่านะครับผมโอเคนะครับเดี๋ยวเรา ขอไปดูในส่วนของ ตรงไหนเอ่ยก็คือย้อนกลับไปนะครับตอนแรกเลยได้ไหมนี่ทุกคนนะ พิเศษสำหรับคุณรับฟรี5 coin เพื่อเปิดกล่องสุ่มครั้งแรกนะครับ พิเศษตรงไหนผม <laughs> ไม่ได้ดีทุกคนนะอันนี้ก็เหลืออีก4 coin นะก็กดบวกนะการกดบวกก็คือเป็นการที่เราจะหา coin ได้จากไหนนะครับเราจะหา coin นะได้จากไหนตอนนี้โอ้ผมมีอยู่9 coin แล้วเมื่อกี้รู้สึกว่าเหลือ4 coin แล้วนี่ทุกคนนะ อ๋อแสดงว่าเมื่อกี้ผมได้รับ coin พิเศษอยู่ที่5 coin ด้วยกันนะที่เขาบอกเมื่อกี้นะแล้วก็ คุณเล่นได้0/3 สัปดาห์หรอเมื่อกี้รู้สึกผมเล่นไป2แล้วนะ อ๋อก็คือผมจะไม่สามารถที่จะเล่นได้ทุกคนเพราะว่าผมไปเล่นแล้ว3ครั้งแล้วเมื่อกี้ทุกคนนะก็ต้องรอสัปดาห์หน้าต่อนะครับผมนะโอเคเดี๋ยวเราไปดูว่าวิธีการที่เราจะหา coin เพิ่มหาได้จากไหนนะครับก็ มาตรงนี้เครื่องหมายบวกนะครับการที่เราจะหา coin เพิ่มเมื่อวานผมอธิบายแล้วนะทุกคนนะตรงนี้นะ50/50 หมายความว่าถ้าเราไปใช้จ่ายที่ร้านค้า 7-Eleven นะครับแล้วก็ได้ coin มาแล้ว50นะถึงแม้หลังจากนั้นเราไปใช้จ่ายต่อนะเราจะไม่ได้ coin เพิ่มแล้ววันนี้ผมลองแล้วนะครับผมลองไปซื้อสินค้าแล้วที่เซเว่นแล้วก็เขาคิดว่า20 บาทเท่ากับ1 coin ผมซื้อประมาณ130กว่าบาทเนาะก็ไม่ได้ coin สักอันเลยเพราะว่าร้านค้าครบแล้วเหลือที่เป็นของเกมแล้วก็ใช้จ่ายออนไลน์แล้วก็บิลแล้วก็เติมเงินบิลก็ครบแล้วของผมแล้วก็มีใช้จ่ายออนไลน์ก็คือถ้าสมมติเราไปช้อปปิ้งของ TikTok Shop พวกนี้ Lazada เนาะก็จะได้แหละในส่วนนี้นะเข้ามาเนาะเพิ่มมานะครับแล้วก็เกมบันทึกเกมบันเทิงเดี๋ยวน่าจะหาต่อได้เพราะว่าผมกำลังจะสั่งซื้อ ของมารีวิวใน TikTok นะก็คือเป็นในส่วนของในหน้าเนาะเดี๋ยวน่าจะได้ใช้แหละทุกคนคอยนะก็คือได้น่าจะได้เพิ่มอีกนะครับก็ในส่วนนี้คือเป็นเกมบันเทิงเนาะ ประมาณนี้เลยทุกคนนะในส่วนของคลิปนี้ทุกคนนะครับผมนะก็ถ้าเกิดว่าใครดูคลิปนี้แล้วแล้วก็ชื่นชอบยังไงก็กันช่วยกันฝากกันกดไลค์กดแชร์นะครับวิดีโอนี้เพื่อที่ว่าจะได้ไปบอกเพื่อนๆของเราต่อนะมีกิจกรรมใหม่เข้ามานั่นเองนะครับแล้วก็ถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามให้กันด้วยนะครับแล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้ากันนะครับสวัสดีครับ